จากโจรนะ
<laughs> นี่พี่ก๊อฟเหรอ
อ๋อ
นี่ใครอ่ะตอนชื่ออะไรอ่ะไหนลืม
บูด้าครับบูด้า
ดูก่อนว่าเท่าไหร่
อ่า
กี่ point กี่ point
อยาก
ไม่มีพังครับเซิร์กเนี่ยช่างเซิร์กจูเนอร์ครับ ผมบอกเลยตอนเนี้ยถ้าตึงสุดในเมืองเนี่ยยกให้เซิร์กเรื่องจูนรถเนี่ย ไหนมึงขับแบบไม่มีหลอดไปเด้อ เราหยอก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  หยอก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 อย่าเช็ดค่าหน่อย point มันเท่าไหร่ โอ้ยถอย132เลยล่ะเบรกแต่ถ้ารถดูเบรกหน่อยสิ ช่างมันต้องเก็บทุก detail รายละเอียดเว้ยมันต้องมี test drive ก่อนนิดนึง ดูดิ200ถ้าเราวิ่งอยู่ในขณะที่รถวิ่งอยู่200เนี่ยเรากดเบรกเนี่ยมันจะใช้หน่วงกี่วิอ่ะเดี๋ยวนับเลย1 2เอา2วิ ถือว่าพอไหมพอ แต่ต้องจังหวะเดียวเลยเดี๋ยวต้องลองจังหวะเดียว ดูจะมีช่างจูนคนไหนใส่ใจรายละเอียดเท่าผมอ่ะผมถามอ่ะ อุ้ย เบรก ถือว่ามีแต่ไม่ดีมาก ถือว่า ถ้าถอดออกนี่ก็ น่าจะเบรกเหนื่อยหน่อยแต่ด้วยความที่รถมันเล็ก เนี่ยแบบ body รถมันเล็กมันไม่จำเป็นต้อง ใช้เบรกเยอะขนาดนั้นเพราะว่าใช้ช่วงรถในการเลี้ยว มันไม่ได้เหมือนรถใหญ่อะรถหน้ายาวที่จะต้องเบรกเพื่อแต่งโค้งอะไรเงี้ยคือมันวบได้เลยมันวบได้เลยถ้ารถมันหนึบอะเพราะว่ารถมันเป็นรถเล็กโอ้โห โมเลี้ยว10 ล้ออยู่นะพูดถึง รถเลี้ยว10 ล้ออยู่ โอเค ผมบอกเลยว่าแวบเดียวผมรู้เลย อย่างตึงคันเนี้ย ผมขอปิดจอนี่ดูขนาดตัวละครผมยังหันพวงมาลัยเลยเห็นไหมพวงมาลัยหน้าจอ ผมขออนุญาตแบบ อย่างตึง ผมขอเลยแล้วกันว่า ไม่มีผิดหวัง โอ้โห มันจะบ้ามันจะบอมันจะบ้ามันจะบอมันจะบ้ามันจะบอน่ะมันจะบ้ามันจะบอมันจะบ้ามันจะบอ โอ้โหเอาดือ มันจะบ้ามันจะบอมันจะบ้ามันจะบอ มันจะบ้ามันจะบอมันจะบ้ามันจะบอ มันจะบ้าไปหรือเปล่าเดี๋ยวคุณเซิร์ชคุณเซิร์ชขับจะรถแบบนี้ ด้วยความรถที่เร็วขนาดนี้ เลี้ยวขนาดนี้ มันจะบ้ามันจะบอมันจะบ้ามันจะบอมันจะบ้ามันจะบอ ผมพูดเลยนะ คันนี้แรง ไม่ได้เท่าโคติต้าเพราะว่าขาดเยอะอยู่แต่ด้วยความที่ รถมันค่อนข้างดีอยู่แล้วต้องบอกว่าดีอยู่แล้ว ด้วยความที่รถมันเล็กมันค่อนข้างหน้าลอยหรือเปล่าวะ รถอะไรอีกหนึ่ง ไม่ได้เสียสิไม่ได้นะสิมันเพิ่มอันนี้ไม่ได้นะสิ โอ้ยมันจะบ้ามันจะบอมันจะบ้ามันจะบอนะ ผมว่าอันเนี้ยตอบโจทย์ ผมพูดเลยว่าถ้าออกมาไม่ดีเอาไปเหยียบหน้าผมได้เลย โคตรจะตึง ผมคิดว่าน่าจะเป็น3ดอที่ดีที่สุดในเมือง ผมพูดเลย แล้วไปแล้วดิ คุณผู้ชมครับ คุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดโลก ผมขอซ่อมก่อน แล้วผมขออนุญาตไปใส่ล้อผมต้องแต่งให้ครบสูตรด้วยเวลาผมขับรถอะ แล้วคุณจะรู้เลยว่า หุย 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 พุ่งจัดพุ่งจัดพุ่งจัดพุ่งจริง โอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ตัดสินข้าคือชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงรอก่อนรอก่อนมันยังไม่ครบสูตร มันต้องเปลี่ยนล้อด้วย ไอหนูนาย ไอหนูนาย เฮ้ยเดี๋ยว ดูก่อนว่ามันแต่งแพงหรือเปล่าน้องมันเหลือแสนเดียว มันบ้ามันบออยู่แล้วคันนี้ผมพูดเลย มันบ้ามันบออยู่แล้วโอ้ยดูแล้ว อะไรนะ เอ้า ทำไมผมแต่งไม่ได้อ่ะ เอ้า คืออะไรวะ เจ้าของไม่ใช่เจ้าของแต่งไม่ได้หรอ อ้าว ทำไมอ่ะทำไมแต่งไม่ได้อ่ะ อ้าว ไม่แต่งไม่ได้มันต้องใส่ล้อก่อนโอ้โหดูรถดิ ดูรถอย่างพุ่งอ่ะ อุ้ย อย่าหลุดโลกอยู่นะ โอเคตายโหงแม่แต่ด้วยความที่ body รถมันเล็กมันรถมันค่อนข้างเบาอ่ะ คือมันต้องใช้ skill ขับแบบค่อนข้างสูงแต่มันแบบผิวจัดเลยตอนนี้ดูดิ โอ้ดูดิ เชี่ย ปุ๊บ เลี้ยวแบบไม่ต้องเบรก อุ้ย แต่งทรงมาได้อยู่นะเนี่ย อุ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เลี้ยวตามไม่ทันนะเนี่ย มันงงนะเนี่ยมันงงนะเนี่ยเวลาขับรถตามคันเนี้ย โอ้ย โอเค เบรกไม่อยู่รถลอย พอดีว่ารถมันแรงไปหน่อยครับน้องไม่ต้องงงนะ พี่ ไม่ต้องงงครับผมนะคือรถมันแรงจัด อุ้ยมันผิวนะอุ้ยเอาจริงอ่ะ คือนี่ถ้าดูไม่ผิวนี่คือ ไม่ใช่นะน้องคือผิวจัดเลยนะโอ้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 กระดกกระเดกกระดกกระเดก พูดรถพาบางชิบหายเลยวะ แรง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  แรงไม่พอ เบรกดีอยู่นะ โอ้ยไม่คูไม่คูเชื่อผมดิ ซิ่งอยู่นะพูดถึงอ่ะ แรงกว่าตอนแรกอยู่นะ โอ้ยเชื่ออยากได้บริษัท นี่ผมว่าใช่ป่ะอันนี้ First Love ป่ะ พูดถึงอ่ะ First Love ป่ะแชทจริงนะเว้ย ผมว่าแป๊บเดียวหายว่ะจวดอ่ะ First Love First Love ถ้าวันนี้ โอ้แม่งแบบปั๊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 บเลยโอ้ยเบรกไม่พอ เอ๊ะ แบบปั๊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 บเลยนะ พูดถึงอ่ะอุ้ยแค่ First Love จริงมั้งเนี่ย แต่มันพังง่ายว่ะดูดิพังไงอ่ะ พังง่ายว่ะ ต้องใส่ล้อหน่อย แต่รถแบบแนวนี้เหมาะกับเราจัดเลยนะเพราะว่าสไตล์การขับรถเราค่อนข้างจะ ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องกันเท่าไหร่ โอเค ประเทศอยู่ละ อุ้ยใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะจริงนะ มันใช้ได้จริงนะ10 ล้านเหรอ ถ้ามันไม่ติดว่ามันเปาะเนี่ย10 ล้านเนี่ยไปถามว่าไปได้ไหมไปได้นะ แต่มันติดตรงที่ว่ามันเปาะอะดิ แต่ผมบอกเลยว่าแม่งหลอกหลายโคตรง่ายเลยเนี่ยด้วยความที่รถมันเลี้ยวง่ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่คือเลยแล้วตำรวจอะพี่หลวดเลยแล้วเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้ ถ้าพี่หลวดตามผมอยู่เนี่ย แต่สมมติว่าผมจะไปนี่นะว่าปุ๊บ ปุ๊บโอเคไม่ทัน เฮ้ยใช้ได้ แล้วทำไมมันแต่งไม่ได้อ่ะไม่เข้าใจอ่ะ เอาไปอีกรอบดิ หูยแต่ต้นมันแรงจัดเลยนะ1 ถึง 200โอเคน่าจะลงมือ แต่ลองไป test รถนอกเมืองดิความแรงอ่ะ ผมว่าใช้ได้เลยว่ะจูนนี่คือใช้ได้จัด โอ้ยโอ้ย โอ้ย รถหรือสับหลีวะเนี่ย นี่ผาย โอ้ยอันนี้คือข้างจัดใจเย็นครับใจเย็นแย่ครับผมใจเย็นครับผม บอกแล้วว่าให้ซัดได้แต่ใจเย็นนะใจเย็นนิดนึงนะครับใจเย็นนิดนึงนะมีวุฒิภาวะนิดนึง อุ้ยแต่มันได้อยู่นะผมว่ามันได้อยู่อ่ะ อันนี้ไม่ได้ปลอบใจตัวเองนะแชทอันนี้ผมไม่ได้พูดเพื่อปลอบใจในการจูนรถของผมนะไม่ใช่นะแต่ผมว่าได้จริงๆนะ มันไม่มีอะไรที่แย่เลยนะตอนเนี้ย แต่ตอนนี้คือต้องอะไรต้องโหลด2ต้องโหลด2แล้วเบรก3คือจบ ผมพูดเลย โหลด2แล้วเบรก3คือแบบ ที่สุด คือที่สุดในรุ่นผมพูดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอ อ้าว โอ้ ทำไมอ่ะร้านเป็นไรอ่ะ โอ้โห ไม่มีอีกกล่องแล้วผมบอกเลยไม่มีกล่องแล้ว อันนี้ที่เห็นชนอะไรเนี่ยคือวงเลี้ยวมันเลี้ยวง่ายกว่าโคซิต้าซึ่งเราเพิ่งเคยขับคันนี้ครั้งแรกมันจะติดขัดแบบนี้อยู่แล้วมันจะไม่รู้จังหวะนิ้วเราเหมือนนิ้วเรามันแบบว่าภาพจำรถอีกคันหนึ่งอ่ะแล้วพอมาขับคันนี้มันจะไม่ smooth ต้องพูดแบบนี้มันจะไม่ smooth เท่าขับอีกคันหนึ่งอยู่แล้ว ใช่เบนซ์กับสามดอมาพร้อมกันใช่แล้ว แต่ผมว่า น่าดีสุดได้เท่านี้แหละคันนี้นะจริงๆนะนี่ก็หนึบไม่รู้จะหนึบยังไงแล้ว จับยากเนี่ยพูดถึง ถ้าไล่มัน รถมันเล็กอ่ะ อ๋อเลี้ยวไม่พอปะแล้วก็เลี้ยวได้ ไหนลองไปขับไหน
ครับได้ครับ
ลองไปขับลองไปขับลองไปขับ
พี่ใครครับของนายจูนแล้วนะครับ
โอ้ยแต่ยังไอ้นี่ว่ะมันต้องใส่ล้อ123แล้วก็ใส่โหลด2อ่ะไหนมันถึงจะโหดกว่านี้
คันนี้ใช่ไหมพี่เซิร์ช
ลองดู
นะ
ซ่อมก่อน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 มันเราจับรัดเข็มขัดคาดเบลไว้ดีนะแรงนะระวังนะ
จ้ะ นะครับอะไร ได้ครับโอเค
อีกหนึ่ง เอ้ยขอบคุณนะครับ ขอบคุณเจ้าสู้ๆนะครับผมรับเดือน9ขอบคุณนะครับผมวอฟโอเวอร์ซิกนะครับ กด sub ไปเดือนแรกนะครับเธอขอบคุณมากนะครับ thank you for support นะครับขอบคุณคุณพีระนัทนะครับติดตามเดือนที่9นะครับขอบคุณนะครับอ้าวแล้วมันไปลองรถซะหน่อยวะช่างคนนี้กำลังรอดูผลงาน น้องมันเบิกไปยังวะแชทเมื่อกี้นายเบิกไปยัง เดี๋ยวยืนเตะท่าหล่อเลยรอดูว่า รถเราเนี่ยดีจริง โอเค รอดูเลยน้องบอกกลับมาเฮ้ยพี่เซิร์ช อะมาแล้วเหรอ เอาไม่ใช่ ตกใจนึกว่าแม่งออกไปยังไม่ถึง3 วิมึงเลี้ยวกลับมาด่ากู
เขาบอกเอามาคืนตอนรอหัวฟ้า
รอ
ขอโทษครับพี่ชายขอโทษครับ
เออไม่นะน้องชายพี่
โคตรดีพี่เซิร์ฟ พี่เซิร์ฟ เซิร์ฟ พี่เซิร์ฟ
อะไรนะมาแล้วเหรอ อุ้ย มาแล้วเป็นไงน้อง
โคตรโคตรดีเลี้ยวดีจัดอ่ะ
เป็นไง โอ้โหเป็นไงไม่มีผิดหวังพี่บอกเลยนะเว้ย ข่าวเนี้ยควรจะกระจายไปทั่วได้แล้วในเมืองเราอ่ะ
ถู ก
คนที่จูนดีที่สุดอ่ะมันถือกำเนิดขึ้นแล้ว
อันนี้ก็ถูกพี่เซิร์ฟ
พี่เอาง่ายๆพี่รู้เลยว่าค่านี้คืออะไรในเกมค่านี้คืออะไรในเกมค่านี้คืออะไรในเกม
โอเค
จริงๆนี่ถ้าไปโหลด 2แล้วใส่ล้อ123นะพี่พูดเลย
แต่ รอให้เอ็นใช่ไหมพี่เซิร์ฟ 123
ล้อ high-end แล้วต้องโหลด2นะโหลด2แล้วเบรก3นะยุคนี้ต้องแบบนี้ ยุคนี้เบรก
โอเค
1ไม่ได้เบรก1ไม่ได้ถ้าเป็นสูตรจูนพี่ต้องเบรก3
นะครับแต่แบบ ในคิดอยู่พี่เซิร์ฟว่าในยขายดีไหมมันดีอ่ะ
เฮ้ย
แต่มันก็มีข้อเสียว่ามันป่อพี่เซิร์ฟมันบางอ่ะ
มันบางไปหน่อยมันบางไปหน่อยด้วย
แบบมันชอบเด้งอ่ะพี่เซิร์ฟเวลาขับอ่ะเจอเนี่ยมันเด้ง
ใช่ใช่ body รถไง body รถไงมันรถมันแบบมันเบาพื้นฐานรถมันแบบว่ากระดอกกระแดกอยู่แล้วอ่ะ
ใช่พี่เซิร์ฟไม่ขับแอตตันหรอแอตตันมันแพงมากเลยนะพี่เซิร์ฟเดี๋ยวเนี้ย
ใช่หรอ
อุ้ยอุ้ยปืนลั่นปืนในลั่น
ว่าจะขายอยู่แต่ติดอยู่อย่างเดียว แฟนใช้อยู่
ฮะ อะไรนะ
<laughs> ว่าจะขายแต่ตอนนี้ติดอย่างเดียวแฟนใช้อยู่
โอเคพี่เซิร์ฟแต่ในมีกลุ่มความลับพี่เซิร์ฟก็อยู่อย่างหนึ่งนะ
ไม่เขาฟาร์มให้เขาฟาร์มให้อะไรนะ อะไรนะ
ที่ในมีกลุ่มความลับพี่เซิร์ฟอยู่อย่างหนึ่งนะ
คืออะไรวะ ความลับอะไร
กลุ่มความลับพี่เซิร์ฟไว้ไง
ความลับอะไรวะ
ที่พี่เซิร์ฟไปเมืองนึงอ่ะไปเป็นตำรวจกับเขาอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
กูก็ไปเรื่อยกูก็ไปของกูทุกเมืองอะไปหมดอะ มาเฮ้ยไม่ stream ทำอะไรก็ได้น้อง เฮ้ย
ตอนนั้นเป็นช็อตที่แบบนายเพิ่งเข้าเมืองพอดีเป๊ะเลยพี่เซิร์ฟตอนนั้นอ่ะนายเจอ
ใช่เหรอ
อยู่กับแฟน <laughs> เออ
จริงครับ จริง ขออนุญาตหม่ำๆเลย แล้วนี่ทำอะไรเนี่ย
อุ้ยทำไมปืนในลั่นนายไม่ได้กดอะไรเลยอ่ะ
แล้วนี่ทำอะไรเนี่ย
อะไร
นายทำอะไร
ในตอนนี้นายน่าจะแบบขายแฟชั่นนะพี่เซิร์ฟไม่มีเงินใช้แล้วอ่ะ
ใช่หรอ มีอะไรขายมีอะไรบ้างอ่ะมีอะไรขายบ้างอ่ะ
ขอลองหน่อยดิ
ไหนดูดิ
นายคิดจะขายตัวเนี้ย
โอ้ย ไอยมเนี่ยนะ
น้องกดล็อกให้หน่อย
เท่าไหร่เนี่ยไอยมนี่เท่าไหร่ขายไอยมนี่เท่าไหร่
ใช่ยม นายขาย 700,000
โอ้ยตัวถ้า โอ้โหตัวแค่นี้นะ700,000
แต่จูแล้ว
ใช่พี่เซิร์ฟเขาขายตั้ง800,000นะไปมีกล่อง
ถ้าแปะ เอาง่ายๆนะ ถ้าเป็นแชมป์นะแต่ก่อนอะถึงอยู่700,000อะแต่ตอนนี้ไม่เคยได้แชมป์เลยจะ700,000ได้ยังไงก่อนน้องพี่ถามเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห แต่แฟชั่นอันนี้ลุงให้มาเนี่ยไม่น่าได้ในไม่ขาย อันนี้
กด
อ่ะแฟชั่นไหนแบบ
พี่เลสเรียกพี่กอล์ฟให้หน่อย
ไม่มีของตัวเองเลยพี่เซิร์ฟไม่มีแค่อันนั้นแหละที่เป็นของตัวเอง
<laughs> แรงนะตอนนั้น
ที่พี่เซิร์ฟ ของกับพี่ไหนหมดเลย
ว่าไง ไอ้นะโอ้ย
แฟชั่นคนไหนของพี่ไหนหมดเลย
เฮ้ยแต่แมวแพงนะแมวอ่ะแมวแพงนะใช่ไหม
เออตัวสีขาวที่ลุงให้มาพี่เซิร์ฟแมวตัวขาว
เออมึงขายไปเขาจำไม่ได้หรอก
ไม่ได้ ขายไม่ได้
ไอ้รถพี่ก๊อฟไม่อยู่พี่ก๊อฟไม่รับสาย
แล้วคุณจะจูนใครอ่ะ
บ้านใช้งานได้ยังไม่รู้ว่าเอ้าเรามีบ้านที่อยู่อาศัยกัน
รถเปียกไง
นี่ไงพี่จูนพี่เซิร์ฟ
แล้วเหรอ
อันนี้
พี่เซิร์กเหรอ
จูนโนหนึ่งในเมืองนะพูดเลย
พี่เซิร์กเคยจูนเบนซ์เหรอ
โอ้ลองดูไอ้น้องโอชานาแกลองดูก่อน
พี่เลส ขอแค่พี่เลสเชื่อใจพี่
ไปนี่ก่อน
ลองรถใคร
ไหน
ไปหาคนติดการพนันก่อนได้ปะ
โอเค พี่เซิร์ฟดูเขาหมิ่นจัดอะครับเขาไม่แบบไม่ไว้ใจจัดอะ
แล้วลุงจะไปไหนเปล่า
คือเขาไม่รู้ไงเนาะพี่เซิร์ฟ
ไม่รู้ของไม่รู้ของไอ้
โอ้
เดี๋ยวร้านเสื้อไหน
ไม่รู้ของไอ้พวกเด็กมือนี่ไอ้พวกเด็กมือไหนมือนี่
พี่เซิร์ฟเคยลองเป็นไหนยัง
อะไรนะ อะไรนะ
พี่เซิร์ฟเคยลองรถลองรถไหนยัง
อย่างเบนซ์ใหม่เบนซ์เองเหรอไหนอะ
พี่เซิร์ฟลองไหม เบนซ์ ประมูลอะ
เอาดิเอาดิขอร้องหน่อยขอร้องหน่อย แม่งเลยกูจะกินข้าวก็ไม่ได้กิน ปักเอ้ย